สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Untold Story ในช่องของ KIMATA นะครับ วิดีโอนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เรากำลังนั่งคิดว่าจะเอาหนังสือเรื่องไหนมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันดี หลังจากที่ไล่อ่านไปอ่านมาก็ไปสะดุดกับชื่อหนึ่งในบทพูดของกิจกรรมหอยสังสะท้อนเสียงตอนที่ 3 นะครับ คุณพ่อผู้โชคร้าย ชื่อนั้นมีชื่อว่าตงตง ซึ่งเป็นเหมือนกับหนังสือชุดหนึ่งที่จะหยิบมาเล่าในวันนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงความเชื่อมโยงของทั้งสองเรื่องกันครับ ไปเริ่มกันเลยครับกับไดอารี่ของใครบางคน และหอยสังสะท้อนเสียงตอนที่ 3 คุณพ่อผู้โชคร้าย ตอนที่ 1 ถึงตรงๆลูกรัก เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะ นี่ก็เกือบ3 เดือนแล้วที่ป๊าป๊าออกมา หนูคิดถึงป๊าหรือเปล่า เข้านอนตรงเวลาใช่ไหม คงไม่ทำให้คุณปู่คุณย่าในหมู่บ้านต้องลำบากใจนะ อีกไม่นานป๊าป๊าก็จะกลับจากอินาซึมะแล้ว สัญญาเลยว่าจะพาหนูไปดูกองเรือครักที่ท่าเรือด้วย ครั้งนี้จะไม่พลาดแน่นอน ตรงๆ หนูยังจำหาดเหยากวงได้ไหม ป๊าป๊าอยู่ที่นั่นร่อนทองได้เยอะจนแบกคนเดียวยังทำไม่ไหวเลย รอป๊าป๊ากลับไปแล้วเราไปหาซื้อของอร่อยๆกินกันนะ จากนั้นก็ซื้อโรงสีในหมู่บ้าน จะได้กินเต้าหู้นุ่มๆกันทุกวันไงล่ะ แต่ว่านะ ป๊าป๊าอยากจะเอาทองส่วนหนึ่งไปซื้อบ้านดีๆสักหลังที่ท่าเรือหลีเยว่ เอาแบบที่มองเห็นวิวทะเลสวยๆนั่นไงล่ะ เดี๋ยวรอป๊าป๊ากลับไปแล้ว ให้หนูเป็นคนตัดสินใจนะ ดีไหม จริงสิ ที่ฝั่งตรงข้ามของสระลู่หัวที่ที่ราบกุยหลีน่ะ มีหน้าผาที่สูงมากๆเลยล่ะ ที่นั่นป๊าป๊าบังเอิญไปเจอเข้ากับรุนกาดตัวหนึ่ง มันนั่งอยู่ตรงนั้นก้มหัวอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับตัว ข้างนอกฟ้าร้องโครมคราม สายฝนเทกระหน่ำลงบนตัวของมัน แต่มันก็ไม่ขยับเขยื้อน มองมองไปถึงได้เข้าใจที่แท้มันหลับอยู่นี่เอง เพราะงั้นป๊าป๊าก็เลยปีนขึ้นไปบนตัวของมัน จับหัวของมันแล้วก็บิดอย่างแรง ได้ยินเสียงแกรกๆไม่กี่ครั้งแล้วก็เสียงที่ดังก้องขึ้นมาครั้งหนึ่ง จากนั้นหัวสมองของมันก็กลิ้งตกหน้าผาลงไป น่าเสียดายที่หัวสมองที่ใหญ่ขนาดนั้นดันมาแตกเป็นเสียงๆตอนที่ตกลงไป ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ป๊าป๊าจะเอากลับไปบ้านทำเป็นของฝากให้ หนูจะได้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ป๊าป๊าไปที่เจ๋หยุนคาสมาด้วยนะ ถ้าหนูโตขึ้นเมื่อไหร่ป๊าป๊าก็จะพาไป หนูจะได้เห็นวิวที่สวยมากเลยนะ เมฆลอยล่องเต็มท้องฟ้าเหมือนทะเล มีน้ำตกสวยกว่าของที่หมู่บ้านชิงเซอร์เป็นล้านเท่า ถ้าได้มาเหยียบที่นี่สักครั้ง ต้องได้รู้สึกถึงดินแดนแห่งท่านเซียนของภูเขาแห่งนี้แน่ๆ แค่บรรยายคงไม่ได้เหมือนกับมาเห็นเองแน่นอน รู้อะไรไหม หนูคงไม่เชื่อป๊าป๊าแน่ เพราะป๊าป๊าได้เจอกับท่านเซียนตัวเป็นๆด้วยล่ะ เราดื่มแล้วก็คุยกัน ได้เล่าได้ฟังเรื่องสนุกเยอะแยะเลย ท่านเซียนให้ของขวัญป๊าป๊ามาด้วยนะ มันเป็นขวดไวน์พิเศษ เพียงแค่เป่าไปที่ขวด แล้วไวน์ก็จะไหลทะลักออกมาจากในขวดด้วยล่ะ แต่หนูห้ามดื่มไวน์ดื่มเหล้านะ หนูยังโตไม่พอ แต่ถ้าโตเมื่อไหร่แล้วก็ สมบัติทั้งหมดของป๊าป๊าจะยกให้หนูหมดเลย การผจญภัยในหลี่เย่ของป๊าป๊ากำลังจะจบลง ถึงเวลาที่ต้องกลับไปที่เรือครักซ์แล้ว ป๊าป๊าก็จะต้องกลับไปที่กองเรือ และล่องออกไปในทะเลอันแสนกว้างใหญ่ จะมีอะไรรออยู่ในจุดหมายครั้งต่อไปกันนะ แทบอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เล่าให้หนูฟังแล้วสิ แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น ตรงๆ หนูต้องเข้านอนให้ตรงเวลาทุกคืน อย่ากินขนมหวานเยอะเกินไปเดี๋ยวจะโดนแมงกินฟันเอานะ แล้วก็ทำตัวดีๆกับคุณตาคุณยายในหมู่บ้านด้วยนะ พูดจริงๆนะ อย่าไปทะเลาะกับใครเขาด้วยล่ะ ป๊าป๊าจะรีบกลับไปหานะ ด้วยรัก จากป๊าป๊า ตอนที่2 ณ เนินทรายเหยากวง หมอกเริ่มก่อตัวอีกครั้ง ความคิดของการร่อนทองที่นี่กลับกลายเป็นการเสียเวลาเปล่า ฉันไม่น่าไปเชื่อคำของพวกคนเหมืองเก่าเลย เพราะเรื่องพวกนั้นมันต้องผ่านมาหลายสิบปีแล้วแน่ๆ ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย ข้อมูลทุกอย่างที่พวกเขาให้ฉันมามันเก่าไปหมด ไม่มีค่าเลยสักอย่าง นี่มันไร้ประโยชน์ชัดๆ บอกได้เลยว่าวันนี้ฉันคงต้องกลับบ้านมือเปล่า แต่จะกลับถึงบ้านหรือเปล่า ท่ามกลางหมอกแบบนี้คงยากมากแน่ๆ ตรงๆจะกินข้าวเย็นหรือยังนะ ได้ยินเสียงของพวกฮิริเชลลอยมาไกลๆ ไม่อาจรู้ได้เลยว่าพวกมันอยู่ที่ไหนกลางหมอกแบบนี้ ฉันคงต้องฟังให้ดีแล้วเดินไปให้ห่างจากเสียงของพวกมัน หวังว่าจะรอดชีวิตไปได้นะ ฉันไม่รู้เลยว่าเดินอยู่นานแค่ไหนแล้ว กลางหมอกหนาแบบนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน ดูเหมือนจะมีเงาคนข้างหน้าด้วยใช่ไหมน่ะ คงเป็นพรจากท่านเทพแห่งหิน ถ้าไปถึงพวกเขาได้ฉันคงรอดไปจากที่นี่ได้ ใช่แล้วล่ะ ฉันต้องทำได้ รอดแน่ๆ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็พบว่าเงาพวกนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ นี่ฉันยืนอยู่กลางค่ายของพวกฮิริเชลเลย ต้องรอให้พวกมันไปก่อนถึงจะเริ่มเคลื่อนไหวต่อไปได้ ฉันต้องกลับไปทางที่ผ่านมา แย่แล้ว ฉันได้ยินเสียงพวกฮิริเชลล้อมอยู่ทุกด้านเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เนื้อหาของบันทึกมีเท่านี้ ตอนที่3 ณ ที่ราบกุยหลี ดวงกุดซะแล้ว ฉันหลบหนีออกมาจากค่ายของฮิริเชลได้สำเร็จ แต่ก็ต้องมาเกือบตายเพราะรุนกาดตัวหนึ่ง ฉันคิดว่าคงดวงเหมาะเจาะที่มันตั้งอยู่ตรงนั้น นิ่งสนิทไม่ไหวติงกลางสายฝนกระหน่ำ แต่พอมีสายฟ้าฟาดลงมาตรงหัวของมัน มันก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้งทันทีซะงั้น ต่อหน้ามันแล้วฉันไร้การป้องกัน ไร้ความสามารถที่ตอบโต้ มันยกฉันขึ้นอย่างกับลูกนกแล้วโยนลงมาจากชะง่อนผา แต่โชคยังเข้าข้าง ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายฉันมุดหนีเข้าไปในถ้ำใต้ผานั้นได้สำเร็จ พอพ้นจากระยะการมองเห็นของมัน มันก็หาฉันไม่เจอ แต่ถ้ามันเจอเข้าแล้วก็ฉันคงโดนมันจับทุ่มลงกับพื้น แล้วกระทืบลงมาขยี้จนเละ ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะทำอะไรได้อีกบ้าง มันน่าจะเดินออกไปไกลพอตัวแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังได้ยินเสียงเครื่องของมันอยู่ เสียงมันเหมือนกับฝูงผึ้งบินวนอยู่ในหัว ฉันว่าแขนของฉันคงหักแน่ๆ เพราะทุกครั้งที่ออกแรงมันรู้สึกเจ็บร้าวมากๆ หวังว่าคงไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ ยังไงก็เถอะ ฉันก็อายุเท่านี้แล้ว คงมีแต่ต้องกัดฟันทนไป หมายถึงว่าถ้าฉันไม่อดทน แล้วตรงๆกับแม่จะคิดกับฉันยังไงบ้าง ใช่ไหมล่ะ ตอนที่ 4 ณ เจหยุนคาส ใกล้กับเนินผา ฉันได้เจอกับพ่อค้าสมุนไพรที่ช่วยดามกระดูกให้ฉัน ความเจ็บปวดนั้นแทบจะทำให้สลบได้เลย แต่เขาบอกว่าเท่าที่ได้เจอคนที่ปะทะเข้ากับรุนกาดแล้วรอดชีวิตมาได้ มักจะบาดเจ็บน้อยกว่าที่ฉันได้เจอ คงเป็นเพราะโชคสินะ มองจากด้านบนลงมา เจียหยุนคาสเหมือนกับว่ามนุษย์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันเลย อีกทั้งมันยังโอบล้อมไปด้วยหมอก และยังคงเป็นความลึกลับที่ไม่มีใครรู้ได้ว่าในหมอกนั้นสามารถเข้าไปได้ลึกอีกแค่ไหน ในป่าเสาหินยังมีเสียงแปลกๆลอยออกมาให้ได้ยินบ่อยๆ ไม่รู้เลยว่านั่นเป็นเสียงของมอนสเตอร์หรือว่าเสียงของสัตว์เวทที่อยู่ในนั้น แต่เท่าที่รู้ก็คือเสียงนั้นมันน่าขนลุกไปหมด ถ้าโชคดีฉันคงได้เจออำพันสักก้อนหนึ่ง ไม่ก็สมุนไพรดีๆที่มีราคาสูง ผู้คนในสมัยก่อนที่ยากจนก็คงเดินทางเสี่ยงโชคสร้างที่พักอาศัยในหลีเย่ และหาเลี้ยงชีวิตด้วยการเก็บสมุนไพรเหล่านี้มาขาย ถ้าเป็นฉันก็คงไม่พ้นต้องทำแบบเดียวกันแน่ เย็นวันนั้นฝนตกหนัก นั่นหมายความว่าหน้าผาก็จะลื่นชัน ฉันเองก็หาเชือกหรือขวานสำหรับปีนผาไม่ได้เลย แปลกมาก ฉันไม่ใช่คนที่จะทำของหายได้ง่ายๆเท่าไหร่ มันต้องมีมอนสเตอร์สักตัวในภูเขาแอบมาขโมยไปตอนที่ไม่ได้มองแน่ๆ หรืออาจจะเป็นสุนัขจิ้งจอกสักตัว หลังจากค้นหาอย่างไร้ผลอยู่ 4-5 วัน ฉันก็พบสมุนไพรมีราคาเข้าจนได้ เท่านี้ฉันก็กลับไปได้แล้ว ฉันก็อยากจะหาอะไรบางอย่างอีก แต่ที่นี่มันน่ากลัวซะเหลือเกิน พอเริ่มพลบค่ำเมื่อไหร่ ฉันก็จะได้เห็นเงาตามฉันไปทุกที่ แถมยังมีเสียงร้องแบบกระหายเลือดของสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักดังขึ้นทั่วทุกทิศ และมันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆด้วย ระหว่างที่กำลังลงจากเขา ฉันได้เจอขวดไวน์เก่าขวดนึงก็เลยหยิบมันขึ้นมาแล้วเอาไปล้างสักหน่อย ตอนนี้มันสะอาดดีแล้ว ถ้าเอาไปเป็นของฝากตรงๆต้องถูกใจมากแน่ๆ ฉันจะบอกว่านี่เป็นสมบัติที่ท่านเซียนมอบให้ฉันเป็นของขวัญ ตอนที่ 5 ณ ท่าเรือหลีเว่ ฉันขายสมุนไพรที่เก็บมาได้ให้ร้านขายยาปู้ปู ทำให้ได้ทุนคืนกลับมาแถมกำไรอีกนิดหน่อย ถ้าฉันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อีกไม่กี่ปีก็จะสามารถซื้อบ้านในหลีเว่ได้สักหลัง พอดีกับที่ตรงๆจะโตพอจนเข้าโรงเรียนได้ ถ้าตอนนั้นฉันตั้งใจเรียนมากกว่านี้อีกสักหน่อย ก็คงไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับพวกกองโจรล่าสมบัติงี่เง่าพวกนี้หรอก แล้วก็ไม่ทำให้มรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ต้องสูญสลายไปด้วย เรื่องพวกนี้เองที่ทำให้ฉันตัดสินใจว่าจะต้องให้ตรงๆมีครูที่ดีที่สุด ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ มีเพื่อนที่ดี และไม่ลงเอยด้วยการเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องอย่างพ่อของเขา เพื่อตรงๆแล้ว ฉันจะต้องไม่ยอมแพ้ ฉันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีให้ได้ ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เถอะ ฉันเองก็ไม่ได้มีความคิดดีๆที่จะทำให้ได้เงินมาเร็วกว่านี้เลย ฉันก็เลยลองเสี่ยงโชคที่ The Jade Mystery ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเอง แต่เถ้าแก่ชือโถนั่นแหละ ที่ยั่วให้ฉันต้องมาลองจนได้ แต่ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ฉันเสี่ยงผ่าหินที่ซื้อไว้ออกมาแล้วก็ได้หยกที่มีราคาอยู่บ้าง แต่แล้วด้วยอำนาจของโลกแห่งการพนันในอัญมณี ทำให้ฉันต้องส่งเคียวกับกล่องเก็บสมุนไพรที่เป็นเครื่องมือหากินไปจำนำ แง่ละ ตอนนี้ฉันหมดตัวแล้ว ถึงจะได้หยกดีๆจากการเสี่ยงโชคมาบ้างก็จริง แต่หยกก็ไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้น ฉันก็เลยกลับมาอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดอีกครั้ง ฉันว่าจะกลับไปล่องทะเลสักครั้ง ต้องลองกลับไปร่วมกองเรือครักซ์อีกที หวังว่ากัปตันเป๋ยโตจะรับฉันไว้นะ ฉันไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้ว ถึงต้องเป็นเด็กขัดดาดฟ้าเรือก็ยอม จบไปแล้วนะครับสำหรับไดอารี่ของใครบางคน สรุปแล้วก็คือไดอารี่เล่มนี้เป็นของคุณพ่อที่เขียนถึงตรงๆ ลูกชายของเขา ที่เป็น NPC ตัวหนึ่งอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านชิงเซอร์ภายในเกมนะครับ ซึ่งถ้าหากเราได้ไปพูดคุยกับตัวละคร ตรงๆจะพูดกับเราว่า ว้าว ดูท่าทางแล้วเธอเป็นนักเดินทางใช่ไหม สุดยอดไปเลย งั้นแสดงว่าต้องได้ไปหลายๆที่ พบเจอเรื่องเจ๋งๆต่างๆมากมายใช่ไหม พ่อของฉันเป็นลูกเรือของกองเรือครักซ์ ออกเดินทางไปทั่วทุกประเทศร่วมกับเพื่อนร่วมเรือ ได้ผจญภัยทุกวัน เป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเขาจะไม่ค่อยกลับบ้าน แต่ทุกครั้งเขาจะเขียนจดหมายมาเล่าเรื่องน่าตื่นเต้นต่างๆให้ฉันได้อ่าน <laughs> อีกไม่กี่ปีฉันก็จะไปเข้าร่วมกับกองเรือครักซ์บ้าง ถึงเวลานั้นจะได้เห็นเรื่องเจ๋งๆด้วยตาของตัวเอง และถ้าหากพูดคุยเป็นครั้งแรกตัวละครจะให้ไอเทมนมกับเราครับ กลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อ เท่าที่ดูก็เหมือนกับว่าคุณพ่อนั้นได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยของตัวเองให้กับลูกชายของเขาฟัง แต่ไม่ได้พูดความจริงเพราะไม่อยากให้ลูกมองว่าตัวเองนั้นเป็นคนไม่ได้เรื่องนั่นเองครับ และถ้าทางตรงๆก็คงไม่รู้ด้วยว่ากองเรือที่คุณพ่อของตัวเองได้เข้าร่วมนั้นเนี่ยเป็นกองเรือโจรสลัด ดูไปดูมาก็น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ ทีนี้เชิญรับฟังเรื่องต่อไปได้เลยครับ หอยสังสะท้อนเสียงตอนที่ 3 คุณพ่อผู้โชคร้าย หอยสังชิ้นที่ 1 การมาอย่างฉับพลัน ฮิริเชล ทำไมพวกมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เอ๊ะ พวกแกจะทำอะไรน่ะ ช่วยด้วย ช่วย หอยสังชิ้นที่ 2 ความคิดถึงของพ่อ ทำไงดี ตรงๆยังรอให้ฉันกลับไปอยู่นะ เพื่อตรงๆ ป๊าป๊าคิดถึงหนูจังเลย อยู่ที่บ้านหนูเป็นเด็กดียอมกินข้าวยอมเข้านอนหรือเปล่านะ หอยสังชิ้นที่ 3 ผู้ช่วยให้รอดสุดลึกลับ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาช่วยฉันแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะผู้มีพระคุณ ขอบคุณมากๆ จากที่ได้ฟังก็ดูเหมือนกับว่าเรือของกองเรือครักซ์ที่คุณพ่อลงมาด้วยนั้นจะหลงทางในหมอกครับ แล้วก็เข้ามาในหมู่เกาะแอปเปิลทองคำที่เป็นเกาะอีเวนต์ของเราในตอนนี้ ก่อนที่เรือจะแตกแล้วคุณพ่อก็เอาชีวิตรอดมาได้ และได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนที่อาจจะเป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้ครับ ถ้าหากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะครับ คุณพ่อของตรงๆจะได้กลับมาเจอลูกชายอีกครั้งไหม ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์มาแชร์กันดูได้นะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณขี้เกียจอ่านเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเองครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ